ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน มาพอกันอีกแล้วเด้อพี่น้องทั้งช่องแก่นกินชม channel ย่ำดึกดึกดื่นดื่น มามามาพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศต่างแดน กลับมา พอกันรอบดึกอีกแล้วพี่น้องบ่มีหยังหลายมื้อนี้ ได้ต้มแซ่บ ต้มแซ่บตีนไก่พี่น้องใส่ลูกชิ้นเอ็น ไปนำ หน่อยหนึ่งมือได้ข้าวสวยพี่น้อง ได้ข้าวสวย เดี๋ยวเอาพริกใส่ก่อนพี่น้อง พริกโรยโรยไปก่อน นี่ ฮ้อนๆเด้พี่น้องเนี่ย ต้มใหม่ๆเด้ พอดีเลิกงานเราแล่นไปนัด ได้ ตีนไก่มา ได้จักสิเฮ็ดหยังกินได้ว่าต้มแซ่บนี่แล้วมันดอก กับลูกชิ้น มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวรอบดึกน้ำกัน จังใดก็ได้ จังใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจผมด้วยพี่น้องมามามา อืมได้อยู่ได้อยู่พี่น้องมาครับมามามา มาแซ่บๆน้ำกันครับ ทั้งไก่ทั้งไก่กินข้าวรอบดึกพี่น้องผู้ใดบ่ทันนอนก็มากินน้ำกันเด้อครับ ผักกับบ่มีพี่น้อง แบบนี้พี่น้อง อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องกินดึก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 ก็แซ่บ นี่แหละพี่น้องชีวิตคนเฮ็ดงาน ชีวิตคนทำงานเงินเดือน แบบนี้แหละ แต่ก่อนอยู่กลางคืน กลางเว้นยังพอได้ เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงนี้ บ่มีเวลาพี่น้อง เลิกงานห้าโมง แล่นไปหันไปนี่ธุระหลาย ก็เลย ซื้อของมากก็เฮ็ดบ่ทันพี่น้องบางเทื่อ แต่ที่นี่มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพของเฮาพี่น้อง เพื่อเพิ่มรายได้นะพี่น้อง มันก็จำเป็นต้องเฮ็ด ต้องถ่าย ลงกลางค่ำกลางคืนก็ต้องถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องได้ก็ฝากนำแน่พี่น้อง ของมักนำเลยพี่น้องตีนไก่นี่ผม กินยำไหนก็แซ่บนะพี่น้อง อืม นุ่ม ต้มเปื่อยๆพี่น้อง หลุดตั้งกระดูกเนี่ย ครับครับพี่น้องสุดยอด แซ่บคือเขา <coughs> กินรอบใดก็แซ่บ อ่ะพี่น้อง จึงได้ก็พอกันเด็กๆดื่นๆเด้อพี่น้องช่วงนี้ ตั้งแต่นี้ต่อไปนี่แหละ จักสิฮอดมื้อใด คันเขาเจ้าเปลี่ยนเวลาทำงานให้กันจังว่ากันไหมพี่น้องช่วงนี้ก็สิพอกันแบบนี้แหละจังใดก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งเพื่อเป็นแรงแรงใจผมเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ได้เมนู ต้มแซ่บตีนไก่มาฝากพี่น้อง แซ่บๆตอนกลางค่ำกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชม Channel ต้องจากลาพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป ก่อนจากลาก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความสุขอย่ามาไกลความไข่ยมเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปด้วยพี่น้องสาธุ สำหรับนี้ช่องแก่นกินชม Channel จากลาพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ